ลูก เดี๋ยวกินหมดถ้วยเนี่ย แม่ให้เงิน 20 บาทไปซื้อขนม
ได้ 20 บาทซื้อช็อกโกแลตได้ใช่ไหมครับ
อืม ได้เยอะแยะเลย กินเลย กินเลย เนี่ย หมูอ่ะ ใส่เข้าไป กินเยอะๆ เลย เออ นั่น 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 ตักเข้าไป น่ะ เออ เนี่ย อันนี้ เออ น่ะ กินเลย กินเยอะๆ ลูก เออ เก่งมาก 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 เอาอีกลูก ใส่เข้าไป อ่ะ กินเลย กินเลยเนี่ย หมูอ่ะ กินเยอะๆ กินเยอะๆ จะได้โตๆ
แม่ครับ ผมกินข้าวเสร็จแล้วครับ ล้างจานแล้วด้วยครับ
อ๋อ เก่งมากลูก
แล้วตังค์ 20 บาทผมล่ะครับ
อ๋อ ใช่ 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 จริงด้วย จริงด้วย แม่ลืมเอาให้ อ๋อ แต่แม่ไม่มีเงินสดอ่ะ เออ เอาไว้ก่อนนะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน
แม่ขี้โกหก
ต่อไปภาคครั้งสุดท้ายเนี่ย แกคิดว่าแกจะสอบได้ที่เท่าไหร่
ถ้าในห้องก็ไม่น่าจะเกินที่ 10 นะแม่ แต่ถ้าเทียบกันทั้งชั้น อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ
แกหมายความว่าไง อันดับ 1 ถึง 3 อ่ะ แกจะสอบไม่ได้เลยเหรอ แกรู้ไหม ลูกชายป้าพรน่ะ นู่นเขาจะสอบได้เกียรตินิยมกันอยู่แล้ว ฉันน่ะไปตลาดมา แกรู้ไหมว่าเขาน่ะอวดลูกเขาอย่างงู้นอย่างงี้ อ้าว แล้วนี่แกฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย
ก็ฟังอยู่นี่ไงครับ
ถ้าสอบครั้งนี้นะ แกสอบอันดับ 1 ถึง 3 ได้อะ ฉันจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้แก แกไปเลือกเอาเลย แกอยากได้รุ่นอะไร แกไปเลือกเอาเอง
จริงเหรอครับแม่
จริงสิ ฉันจะโกหกแกทำไม
งั้นผมไปอ่านหนังสือก่อนนะครับ จริงๆ นะแม่ แม่ครับ ผลสอบออกมาแล้วนะครับ ผมสอบได้ที่สองนะครับ
โอ้ เกียรตินิยมอันดับ2เลยเหรอลูก
ใช่ครับ
เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก
ผมทำได้แล้วครับ วันเสาร์เราไปซื้อโทรศัพท์กันนะครับแม่
แม่คิดออกละเดี๋ยวแม่ไปหยิบโทรศัพท์ใหม่ให้แกละกัน
แม่ไปซื้อมาให้ผมแล้วเหรอครับ ผมจะมีโทรศัพท์ใหม่แล้ว
อะโทรศัพท์นะแกเพิ่งให้มาเมื่อวานนี่เอง
ขอบคุณครับแม่ อะไรเนี่ย นี่มันโทรศัพท์เครื่องเก่านี่แม่ ทำไมแม่ไม่รักษาสัญญาเลยอ่ะ
โอ้ยแกจะอะไรกันนักกันหนาโทรศัพท์มันก็แค่โทรเข้าโทรออกแกจะเอาโทรศัพท์ดีๆไปทำอะไรเดี๋ยวแกก็มัวแต่เล่นเกมไม่มีเวลาเรียนหนังสือหรอก
แต่แม่สัญญากับผมแล้วนี่ว่าแม่จะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ แม่ขี้โกหกแม่ขี้โกหก แม่ งั้นเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์งานก่อนนะครับ
จะไปสัมภาษณ์งานแล้วลูก ไปสัมภาษณ์งานก็จะไปตื่นเต้นอะไรให้มันมากนักนะรู้ไหมเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดแกเก่งอยู่แล้ว แกรู้ไหมถ้าแกสัมภาษณ์งานครั้งนี้ผ่านแม่จะซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ให้แก
จริงเหรอครับแม่ แม่อย่าโกหกผมนะครับ
จริงสิใกล้จะทำงานแล้วแกจะได้มีคอมพิวเตอร์ไว้ใช้งานด้วย
ขอบคุณนะครับแม่
สู้ๆนะลูก
สู้ๆ แม่ ผมสัมภาษณ์งานผ่านแล้วครับ ขอให้ผมเริ่มงานวันจันทร์หน้าเลย
โอ้ยจริงเหรอลูกเก่งมากเก่งที่สุดเลยลูกแม่นี่เก่งจริงๆเลยลูกแม่จะได้ทำงานบริษัทใหญ่แล้วเหรอเนี่ย
แม่ครับ งั้นเราไปซื้อคอมพิวเตอร์วันนี้เลยนะครับ นะครับแม่ ผมอยากได้คอม
แม่ว่านะโทรศัพท์ที่แกมีน่ะมันก็หาข้อมูลได้อยู่คอมพิวเตอร์มันหมดหลายบาทอยู่นะ อีกอย่างอ่ะมันก็ราคาหลายหมื่นบ้านเราอ่ะไม่ได้มีเงินขนาดนั้น มันสิ้นเปลืองไปน่ะ คิง คิงหยุดก่อนหยุดคิงหยุดหยุดหยุดแกโกรธแม่เหรอลูกฮะแกทำอะไรของแกน่ะฮะคิงแกจะไปไหนน่ะแกช่วยฟังแม่ก่อนแกทำอะไรน่ะคิง นี่แกจะไม่ฟังแม่เลยเหรอ ฮะแกจะไม่ฟังแม่พูดเลยเหรอ
ตั้งแต่เล็กจนโต แม่โกหกผมมาโดยตลอด ไม่เคยทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับผม แม้แต่ครั้งเดียว ผมจะออกไปอยู่ข้างนอกกับเพื่อน มันใกล้ที่ทำงานทำงานสะดวก
อ้าวเดี๋ยวก่อนแล้วแกจะออกไปดื้อๆแบบนี้เหรอแกจะไม่ฟังแม่เลยเหรอคิงแกกลับมาก่อนแกมาฟังแม่พูดก่อน
มึงจะเครียดทำไมไม่มีอะไรให้เครียดหรอกคนเราก็อย่างเงี้ย ถ้ามึงเป็นกูนะ มึงก็ไม่เคยเข้าใจกูหรอก ก็อย่างนั้นแหละ ฮัลโหลครับแม่ มีอะไรหรือเปล่าครับผมทำงานอยู่
ฮัลโหลลูก ดึกขนาดนี้แล้วยังทำงานอีกอยู่เหรอ
ใช่ครับแม่ ผมยุ่งอยู่แค่นี้นะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะลูกนะ
เฮ้ยชนชน มาแต่รถเลยเครื่องบินพี่ก็ซื้อให้
จริงเหรอตัวเองอย่าโกหกเขานะ
ก็จริงดิ ฮัลโหล
ฮัลโหลลูกทำอะไรอยู่
ก็ทำงานไง
อ๋อทำงานอยู่เหรอลูก ตั้งใจทำงานเก็บเงินนะ อย่าเพิ่งไปมีแฟนซะล่ะ
ผมโตแล้วนะไม่ใช่เด็ก แค่นี้นะ
ใครโทรมาตัวเอง
โอ้ เพื่อนชอบยืมตังค์ อย่าไปสนใจมันเลย